แรง1 ล้านวิว นางฟ้าหน้าฮ้าน
เดี๋ยวย้อนก่อนซอยกันนะจ๊ะเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเดินหน้าเวทีแล้วมันออกบ่ได้ว่าเข้าหน้าฮ้านให้คนมันใหญ่คือไล่สไตล์ของนางฟ้าหน้าฮ้านที่ได้มือถือที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าโอ้ยนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นให้คนอยู่หน้าฮ้านบัดเอ่ยก็เมื่อว่า ยังแม่จะมี ยังไงจ้า อยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน สมใจ นางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนได้ผ่านกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ ฟ้าแดนเซอร์
นางฟ้าตัวน้อย
เฮ้เฮ้ ยาวไป สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ ขอเสียงทีมงานบางคนดังๆเลยจ้า มือสินิ้วรัตนาพรหัวไม้ แฟนจริงใจที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าลืมเมื่อห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้เพราะผู้สอนพอได้ยินอาจารย์ตำนาครินผู้เขียนก่อนลำสิ่งมาสอนห้องลำใส่แขนส่งมาแฟนได้เรียนรอดอกหังศิลป์จึงได้ลำหากินส่งเรียนจำของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้สวยเย็นคือเห็นแจกเปิดทางวันดีมองมองเป็นผู้สาบดังทองพ่อบ่มองของผู้ใด แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนของคนนินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นให้บูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นให้บูชาพ่อแม่ศรัทธาช่วยเป็นยาแล้วใจ กายแต่ใจคนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางไปอาจจะถึงเส้นชัยเส้นทางไปอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแฟนไม่เลือนลางพอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที พอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนหมองฟังลำลองละมันใหญ่ให้มาถึงถูกลำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ารีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้พนักก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือ รวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนที่แฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคให้โชคดี หากมีงานจ้างเมืองไทยอย่าลืมถึงข่าวเด้อว่านางเอกเฮ รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนยิ่งใหญ่ขอฝากไว้ในหัวใจเราคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจเราคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกหัวพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลองหอยหนูยังคง กำใจแฟนบ่มีสิเลย เออ ขอบพระคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เฮ้เฮ้ ยาวไป ขอบพระคุณนะคะ เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
สุดยอดเลยกำลังใจ
ครับ
ขนาดเลื่อนมาจากมือขึ้นมาเล่นมือนี่
ว่ามันพี่น้องสิบ่มาซอยมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ
แมนครับ
คุณแม่ดูไฟด้านหน้านะครับตอนนี้ไฟลงกาวเด้อนะครับตอนนี้จุดนี้คุณแม่ระวังด้วยนะจ๊ะ
ฝากไว้นั่งมืออื่นนะครับพอโจกับอุ๋งอิงไปไล่สดอยู่ TikTok 6 โมงแรง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ที่ TikTok อุ๋งอิงฝากไว้นั่ง
ครับผม
ครับ
มื่อนี้อยากเห็นทะเลดาวได้หัวหน้ามื่อนี้
ฮะ
พี่น้องคือหลายก็อยากเห็นทะเลดาวเถอะ
พี่น้องหลายเป็นบ่ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์น้ำกันมือนี่
แมน ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับคิดว่าล้านแตกได้ไหมนี่
แมน
พี่น้องหลายครับ เดี๋ยวเพลงนี้นะครับเสด็จออกซีรีส์น้ำกันเดี๋ยวทางด้านไทยรัฐอีจันเพื่อนก็จะเก็บภาพเก็บคลิปไปน้ำกันตัวนี้
ครับ เอาเพลงนี้เลยสักก่อนดีกว่าเอาเพลงทะเลดาวก่อนเนาะ
แมน พี่น้องมีโทรศัพท์ทุกคนครับจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับ
นะ มา
เดี๋ยวเรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันที่นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกวันนะครับ จับโทรศัพท์ขึ้นมาครับพี่น้องครับแล้วก็เปิดแฟลชนะครับ ขอความร่วมมือนะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพด้วยกัน
พ่อแฟนนี่บ่
ไอ้ประมาณแฟนส่งของนี่แฟนแบบนี้ จับโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลชทุกคนนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะบันทึกวิดีโอนะฮะลงข่าว นะครับนี่มาแสดงที่นี่วันนี้ลาดกระบังนะครับขอทุกคนเลยนะฮะขอทุกคนนะครับขอความร่วมมือเลยนะฮะ
ครับ โอ้เนี่ยได้เลยพี่น้อง
ขอคนละหนึ่งดวงนะคะเด้อ
นะครับ FC สาวน้อย FC อุ๋งอิงนะครับ
ขอบคุณค่ะ